สวัสดีครับทุกคนอออ้น Channel ครับวันนี้ผมไปซื้อกระเบื้องยางมาครับจะเอามาปูที่บ้านนะครับได้เป็นกระเบื้องยางลายไม้ครับแบบนี้ เดี๋ยวจะเอามาปู นะครับพื้นเดิมของบ้านเป็นพื้นกระเบื้องครับ สีจะออกเข้มๆหน่อยนะครับ ก็เลยอยากที่จะเปลี่ยนพื้นบ้านใหม่ให้เป็นสีไม้นะครับเพื่อให้บ้านมันดูสว่างขึ้นนะครับ ก็เริ่มจากทำความสะอาดพื้นก่อนนะครับ โดยเราจะเริ่มปูในทางยาวนะครับทางลึกแบบนี้ครับ ประตูบ้านจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ต่อไปผมจะวางแผ่นที่2นะครับที่อยู่ข้างๆแผ่นที่ เราปูไปแล้วนะครับวิธีการก็คือผมจะปูให้มันอยู่ระหว่าง รอยต่อของ2แผ่นนี้นะครับเราไม่ได้ปูว่าแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะแต่เราจะปูให้มันอยู่ตรงกลางให้มันขัดลายกันแบบนี้นะครับวิธีการก็คือเราต้องหากึ่งกลางของ กระเบื้องแผ่นนี้ก่อนนะครับว่ากระเบื้องแผ่นนี้มันมีความยาวเท่าไหร่โดยการใช้ตลับเมตรครับ วัดมา ได้ 91 เซนครับ เมื่อเรารู้ว่ามัน 91 เซนเราก็หากึ่งกลางของ 91 นั่นก็คือ 45.5 ครับ เราก็หาเลข 45.5 ตรงนี้ 40 45.5 คือตรงนี้ครับ นี่ ได้แล้วก็เอาปากกา ติ๊กไว้นะครับ เสร็จแล้ว เวลาเราวางเราก็ต้องเอากึ่งกลางมาไว้เป็นแบบนี้ครับ นี่ นะครับ ให้มันตรงกันก็จะได้การ กึ่งกลางของกระเบื้องแผ่นนี้นะครับเวลาปูมันก็จะขัดลายกันแบบนี้ครับ เราต้องพยายามใช้มือดันนะครับให้มันสนิทที่สุดนะครับ ก็ปอกกระดาษออกให้หมด ก็จะมีอีกวิธีปูอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้กาวนะครับ กาวสำหรับการปูกระเบื้องยางโดยเฉพาะเลยนะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นลายแบบนี้ครับ จะเป็นลายขัดกัน แผ่นต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับต่อไปก็จะง่ายแล้วครับเมื่อเรา หาจุดกึ่งกลางได้แล้ววางได้แล้ว ต่อไปก็วางตามแนวนี้ไปเลยครับไปเรื่อยๆ สำหรับแผ่นต่อไปก็ใช้เหมือนเดิมนะครับหลักการเหมือนเดิม คือวัด 45.5 นะครับไว้ เป็นกึ่งกลางนะครับในการ วางกระเบื้องเพื่อขัดกันนะครับ คือถ้าเราได้ เหมือนกับแถวนี้นะครับถ้าเราได้แผ่นนี้แผ่นนี้แล้วก็เรียงยาวไปเลยนะครับ แต่ผมจะปูตรงนี้ก่อนนะ ให้เห็นภาพก่อน กาว มันก็จะติดมือด้วยนะถ้าให้แนะนำก็คือใส่ถุงมือด้วยจะดีนะครับ เพื่อป้องกันการ เปื้อนมือครับ เหนียวเหมือนกันครับ มันเป็นแบบเหนียวเหนียว เหมือนกับกาวดักหนู แต่มันก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้นนะครับไม่ได้เยิ้มขนาดนั้น วาง ดันเข้าไป ในช่วงของรอยต่อก็เนียนดีนะครับ มันอยู่ที่พื้นด้วยนะครับถ้าพื้นเราเรียบ มันก็จะทำให้การปูเราง่ายขึ้นนะครับ พอปูได้สักพักก็จะเห็นความแตกต่างนะครับของห้องเลยนะครับก็คือ มันดูเหมือนสว่างขึ้นนะครับเพราะว่าเราเลือกสีไม้ที่มันดูสว่างนะครับ ก็ใช้มือดันๆเข้าไปนะครับ สัมผัสดีครับเวลาจับ ที่จริงมันก็สามารถขยับได้นะใช้มือขยับได้นะครับ มันไม่ได้ติดแน่นมากจนเกินไปนะครับ แต่ถ้าเราไม่ไปดึงมันออกมันก็อยู่ของมันนะผมว่านะ เพราะว่าเราใช้วิธีการเราเอาไว้เหยียบเนาะ เหยียบก็คือแรงดันมันลงพื้นอยู่แล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับของการปรับปรุงบ้านเนาะตกแต่งบ้านนะครับแบบง่ายๆนะครับไม่จำเป็นต้อง จ้างช่างนะครับทำเองก็ได้นะครับ ไม่ได้ใช้ทักษะทางช่างมากนะครับ ทำความสะอาดพื้นให้ดีสักหน่อย สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนพื้นนะครับของ บ้านของห้อง จริงๆเริ่มจากห้องนอนก่อนก็ได้นะครับ แบบเล็กๆก่อน ห้องนอนก็ประมาณ 3x3 4x4 ประมาณนี้นะครับ โอ้พื้นสัมผัสดีครับ อีกอารมณ์หนึ่งแตกต่างจากพื้นกระเบื้อง อีกอย่างก็คือ มัน ไม่ค่อยเย็นเนาะถ้าเกิดว่า ถ้าเป็นพื้นกระเบื้องเนี่ยมันเย็น มันเก็บความเย็นนะครับแต่ตัวนี้เหมือนจะอุ่นๆกว่า แตกต่างกัน ต่อไปมาดูการตัดกระเบื้องนะครับ ว่า เราจะใช้วิธีการตัดยังไงนะครับ วิธีการก็คือสมมุติเราได้จุดที่ต้องการที่เราต้องการตัดนะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดครับ วางลงไป ตามเส้นที่เราขีด แล้วก็ใช้ คัตเตอร์นะครับ กรีดลงไปนะครับ กรีดลงไป ไม่ต้องลึกมากนะครับ กรีดให้ตรง แบบนี้ พอได้แล้ว เราก็แค่ หักครับ นี่ครับ มันก็จะปริออกมาเลยนะครับ ง่ายๆครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ ตัดได้แล้วครับ และนี่ก็คือกระเบื้องยางจำนวน 1 กล่องนะครับ ประมาณ 2 ตารางเมตรครับ ปูได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตการ เพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยววันหน้าถ้าผมมีโอกาส ได้ซื้อกระเบื้องยางมาเพิ่มจะปูให้ทุกท่านได้ชมอีกนะครับ ว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือ แค่ 1 กล่องก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ